ต้อง restart ไหม
ไม่ต้องครับ
อ่าเดี๋ยวทีนี้
อ่านะครับนี่เป็นแบตเก่าของ ยู พี เอส นะครับ ซึ่งไม่มีไฟแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำให้มีไฟขึ้นมาใหม่นะครับ <coughs> เมื่อกี้ก่อนที่เราจะทำนะครับ มี ไฟอยู่ประมาณศูนย์จุดห้าสิบโวลต์
ไม่หรอกตั้งแต่โดนแล้วก็จำได้เราลืม
ศูนย์จุดห้าศูนย์ โวลต์ <coughs> นะครับ ซึ่งเราจะเติมน้ำกรดนะครับ
สลิงของอะไรนะ
ของหมอ
ปรินเตอร์
ครับผม เดี๋ยวเราจะเติมในในช่องเติมน้ำกรดนะครับ <coughs> เบาๆนะครับ เดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่หน้า
โอ้เป็นสลิงเลยอ่ะ
ครับ จุประมาณสลิงกว่าๆ
ดีไว้เขามีร้องผงร้องเพลง ศูนย์ผมไม่มีร้องเพลง
ไอ้แบตอย่างเงี้ยมันมันหมด
ตัวที่เป็นเครื่อง
อายุเพราะว่าน้ำกรดมันแห้งอะครับ
ครับอะไรครับนะ
เดิมเป็นเครื่องอะไร
ก็เครื่องไอ้นี่ครับเครื่องที่อยู่สำรองไฟตรงคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ไม่ไม่ไม่ใช่แบบนั้นนะ
เครื่องสำรองไฟ
เติมให้
ไอ้อย่างนั้นก็ใช้ได้
ครบทุกช่องนะครับ
คล้ายๆกันแต่นี่มันมาจ่ายคอมพิวเตอร์ มันจะมีขายอยู่ตามไอ้พวกตลาดนัดขายของเก่ามี
คือว่าถ้าบ้านใครมีคอมพิวเตอร์ครับถ้าไฟ <coughs> บ้านมันดับเนี่ย ถ้ามันดับเลยมันจะส่งผลต่ออุปกรณ์คอมได้ เขาเลยต้องมี ยู พี เอส เนี่ยเอาไว้เพื่อสำรองไฟก่อนสักพักหนึ่งก่อนไฟดับให้เราสามารถปิดคอมพิวเตอร์ทัน อ่า เราเลือกตัวสำรองไฟ
ตัวที่ก็ซื้อทางกอง
ทำไปก่อน
ประมาณ
ไม่กี่บาทหรอก ตัวนี้ไม่กี่บาทถ้าซื้อแบบพังๆมาอะไรเงี้ยแล้วมาทำเองไม่กี่บาทหรอก
พอเขา ไอ้นี่มันเป็นยางหมุนได้มันตึ้ง
แต่ถ้า ของใหม่เลยนะก็เป็นพันอ่ะ อันนี้ทิ้งเยอะแยะเขาทิ้งเลยนะเพราะว่าถึงเวลาแบตเตอรี่มันหมดอายุเนี่ยเขาทิ้งเลย มันใช้ไม่ได้เลยทิ้ง แต่เขาก็เอาแบตเตอรี่มาทำใหม่ได้
หายใจไม่ออกไม่รู้ใคร หายใจไม่ออกยาว
เนี่ยเขาเพลงเขาร้องให้เราหรือเปล่า เราเก็บแสงตะวัน
เก็บตะวันเออใช่มันน่าจะเป็นเพลงเรา เก็บตะวันเก็บ วาหูวาหู
แต่แต่สู้นิก แต่ก่อนเราเจาะเจาะกันทั่วเลยขวดเนี่ยตอนหลังใช้ พอดีรูเลย หนึ่งเดี๋ยวจะ
ครับ กระแสไฟนะครับโวลเตจที่ตกคร่อมมันที่มีมันจ่ายมาได้ก็ยังน้อยอยู่นะครับนะฮะไอ้เจ้าเครื่องนี้นะครับอย่าลืมนะครับนอกจากเป็นเครื่องสำรองไฟแล้วเนี่ยตัวมันเนี่ยยังมีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือชาร์จไฟได้ด้วยนะครับตอนนี้เราจะมีเครื่องชาร์จไฟนะครับเครื่องจ่ายไฟพร้อมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบตเล็กแบตน้อยนะครับเรามาลองชาร์จกันครับเมื่อกี้เมื่อกี้วัดโวลต์ไว้แล้วใช่ไหมครับ อ่าคราวนี้เราเราจะชาร์จทิ้งไว้สักครู่นะครับแล้วเราจะมาดูว่าโวลต์เท่าไหร่ ระวังช็อตกันนะครับ
ชาร์จอยู่นะ
ชาร์จอยู่ครับ
เอาพี่เต้วัดคอมเลย
ตอนนี้ ผมขอดูโวลต์ตกคร่อมสักนิดนึง ว่าเท่าไหร่นะครับ ดูโวลต์ตกคร่อมนะครับ ตอนนี้ที่เครื่องมันจ่ายออกมาเท่าไหร่ครับ
แปดโวลต์แล้ว
แปดโวลต์แล้วนะครับอันนี้อันนี้อันนี้เป็นโวลต์ที่มา โวลต์ที่มาจากเครื่องนะครับยังไม่ใช่โวลต์ที่จากจากตอนนี้
โวลต์ที่ไหลลง
ครับโวลต์ที่กำลังไหลลงคือตกคร่อมแต่ถ้าผมปลด ตัวแหล่งจ่ายออกมานะครับ
สิบสิบน่าจะสิบสองกว่า
คือบางคนถามว่าทำไมชาร์จน้อยนักเอ่อเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติมันไม่ได้เป็นเครื่องชาร์จโดยตรงนะครับแต่มันจะเป็นการที่ต่ออุปกรณ์นะครับอย่างเช่นคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะใช้งานทั้งวันนะครับมันมันก็จะให้ กระแสในการชาร์จที่ต่ำๆมากเพราะมันจะชาร์จต่อเนื่องระยะเวลายาวนานนะครับเพราะว่าเราเราใช้คอมพิวเตอร์ทีเนี่ยอย่างน้อยๆก็สองชั่วโมงสามชั่วโมงบางคนเปิดไว้ทั้งวันนะครับถ้าถ้ามันตั้งหน้าตั้งตาชาร์จมากปุ๊บเนี่ย แบตเตอรี่นะครับเซลล์แบตเตอรี่ก็จะเสื่อมเร็วมันก็จะชาร์จไฟน้อยนะครับ เสียบไว้เลยครับ ทั้งคืน นะครับไม่กินไฟมากนะครับอุปกรณ์เราก็ยังจ่ายได้เหมือนเดิมนะครับ หรือนะครับ ถ้าไม่ทันใจเราจะมาใช้เป็นเครื่องชาร์จนะครับเช่นชาร์จชาร์จอย่างนี้จะไวกว่า นะครับประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงก็ได้นะครับ แต่ถ้าท่านไม่มีตัวนี้นะครับทำได้หลายอย่างใจเย็นนิดนึงเอาไปเสียบด้วยแล้วก็เปิดโทรทัศน์ดูด้วยเล่นคอมได้เหมือนเดิมนะครับชาร์จไฟไปด้วย แหมสภาพเขาก็เต็มทนนะครับ
เอาละได้
อ้าวติดครับถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าเราขี่มอเตอร์ไซค์แล้วคว้าเอาโทรศัพท์ไปด้วย
อ่า ใช่
ชาร์จ
หนีที่บ้านไปยังไงก็มีแสงสว่าง
ใช่
นะครับแลมไพลิตเลยครับเจอหิ่งห้อยกลางทุ่งแน่ๆนะครับ
ถึงจะเขอะแต่ก็ฟิต
ยิงนี่
อย่างนี้อย่างนี้แสดงว่าเราไปล่อแมงดานาได้โดยใช้
ใช่
เจ้าเครื่องนี้
เอาแมงดาบ้านไปลอง
อ่า
อ้าว
เอาแมงบะแมง
แมงดานาใส่หลอด
แมง แมงบ้านไปล่อแมงนา
เพราะเพราะเพราะเมื่อก่อนนี้ผมเห็นจะต้องเอาปิกอัพไปทั้งคัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะจะจะเติมกรดไหมจะเอามาเอามาเติมกรดเอามาล้างทำความสะอาดได้ไหม
ก็
ดีเหมือนกันครับ
ก็ก็ก็ดีเหมือนกันครับ
ไหนไหนเปิดหม้อแล้วก็เอามา
ไหนไหนก็เปิดหม้อแล้วไหนไหน
ไหนๆแล้วนะ
เปิดหม้อแล้วก็ล้างหม้อหน่อยดีกว่า
ล้างล้างหม้อซะหน่อย
อ้าวดีเลยครับถ้างั้นเดี๋ยวผมตัดไฟนี้ออกมาก่อน
ใช้วิกซอต้องใช้คู่กับน้ำร้อนด้วยนะครับ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเร บางบอกไม่รู้เรื่อง ละลากไอ้แดงๆออกหน่อยมันมีอ่าโอเค หายหมดเลยไหมเกลี้ยงเลยไหม
อาจารย์เนี่ยเห็นไหมครับรถคันนี้ มันก็ ใช้คีบต่อเสียบเหมือนกัน
อ๋อ